ม้าตัวใหญ่ครับ ราคาแพงๆ ครับ ตัวละ 1.2 ล้านครับ น้องดักกี้
ตัวนี้ดักกี้
เป็นม้าที่นำเข้ามาจากอเมริกานะครับ สีของเขาก็คือสีบุโรน เมื่อโดนน้ำจะเป็นสีม่วง
เขาน่าจะสนิทกับตัวนี้สุด
น้องดักกี้ตอนนี้อายุ 6 ขวบเต็มแล้ว และได้รับการฝึกครับ อยู่ในกิจกรรมการขี่ม้าถ่ายรูป สำหรับคนขี่ครับก็คือสาวแหล่ครับ เป็นสัตวบาลหญิงของพิธีกรไทยของเรา หรือว่าน้องรสสุคน วันนี้นางจะขี่ม้าหาเจ้าเงาะนะครับ สำหรับน้องรสสุคนของเรานะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ครับ จะโชว์และศาสตร์และศิลป์ในการขี่ม้า การแสดงทุกครั้งจะต้องเป็นการวอร์มม้าเพื่อเป็นการขอความร่วมมือ ในลานวงกลมตรงนี้มีม้า มีสิ่งแปลกปลอมให้ม้าได้ตื่นหรือไม่ ถ้าม้าเบรก ม้าหยุด ม้าจ๊ะ ม้าเตะ ม้าบักนะครับ คาวเกิร์ลเราก็อาจจะหัวสักทิ่มลงก็ได้นะครับ การแสดงทุกครั้งจะต้องเป็นการวอร์มม้าว่าตรงนี้ลงได้ ไปนี้ไปได้นะครับ ถ้าปลาม้าไม่ไปครับ ม้าหยุดกระทันหัน คาวเกิร์ลก็คาวเกิร์ลครับ หัวทิ่มได้นะครับ นี่ก็คือศิลปศาสตร์ในการขี่ม้าแบบสไตล์เวสเทิร์นหรือว่าการขี่ม้าแบบคาวบอยตะวันตก อุปกรณ์ในการควบคุมม้าครับ เรนหรือว่าสายบังเหียนตรงที่มือด้านขวาเขาจับอยู่ เป็นตัวควบคุมครับ ใส่ปากใช้ควบคุมให้ม้าเชื่อฟัง ถ้าม้าดื้อม้ามึนครับ ม้าไม่เชื่อฟังก็จะจับตัวนี้ ม้าก็จะเชื่อฟัง และใช้ควบคุมในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เบรกให้หยุดนั่นเองนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการควบคุมเรนหรือว่าสายบังเหียน อานหรือว่าแซโดครับ เป็นอุปกรณ์ติดตั้งบนหลังม้าให้คาวเกิร์ลเรานั่งได้สบายนะครับ เรียกว่าแซโดนะครับ เป็นอุปกรณ์ติดตั้งให้คาวเกิร์ลเรานั่งได้สบาย พร้อมกับส่วนประกอบของอานก็จะมีสเตอร์รัปหรือว่าโกลนตรงที่ปลายเท้าเจาะเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเซฟให้คาวบอยหอกหรือว่าคาวเกิร์ลตกจากหลังม้า และการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะเป็นการถ่ายน้ำหนักมาทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้ม้าเดินหน้า เราก็จะหย่อนสายบังเหียนขึ้นด้านสองข้าง ขยับเอวม้าก็จะเดินหน้า ถ้าอยากให้ม้าหยุดเราจะออกเสียงคำว่าโว เมื่อโวแล้วจะต้องดึงสายบังเหียนและก็เหยียดขาด้านหน้าตรงๆ นะครับ ม้าก็หยุดหรือว่าเบรก ถ้าเราอยากให้ม้าถอยหลัง เราก็จะดึงสายบังเหียนยกก้นขึ้นกดส้นเท้า พร้อมกับการออกเสียงกระดกลิ้น ม้าก็จะถอยหลัง กระตุ้นนิดนึง กระตุ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับ ม้าก็จะถอยหลังนะครับ นี่ เมื่อม้าถอยหลังแล้ว ถ้าเราอยากให้ม้าเลี้ยวซ้าย เราก็จะถ่ายน้ำหนักมาทางปลายเท้าด้านซ้าย ดึงสายบังเหียนทาบที่คอของม้า ม้าก็จะเลี้ยวซ้ายพร้อมกับการทึบน่องเท้าขวา ม้าก็จะเลี้ยว ถ้าเราอยากให้ม้าเลี้ยวขวาเช่นกันครับ ถ่ายน้ำหนักมาทางปลายเท้าด้านขวา ดึงสายบังเหียนทาบที่คอของม้า ทึบด้วยน่องเท้าซ้าย ม้าก็จะเลี้ยวขวานั่นเอง ปั๊บ นี่ครับ เรามาดูครับว่าการขี่ม้าของน้องรสสุคนหรือว่าสาวแหล่ของเรา